ห่างหายจากวงการบันเทิงไปเป็นเวลานานเลยทีเดียวสำหรับริว-อาทิตย์ ตั้งสวัสดิ์รัตน์ อดีตนักร้องนักแสดงยุค เก้าสิบ ที่โด่งดังจากละครเรื่องไวไลท์ไฮสคูลและไวไลท์เฟชชี่ วันนี้ไลฟ์สไตล์ดาราดังจะพาไปชมภาพปัจจุบันของริว-อาทิตย์ ตั้งสวัสดิ์รัตน์ หรืออาทิตย์ ริว ที่ใครๆต่างพากันรู้จักเขาจากการรับบทเป็นริวในละครเรื่องไวไลท์ไฮสคูล นอกจากนี้เขายังมีผลงานละครที่สร้างชื่อเสียงหลายอย่าง เช่น กาเหว่าที่บางเพลง เทพธิดาโรงงาน ก่อนที่เขาจะเป็นพระเอกขวัญใจสาวๆยุค เก้าสิบ ได้แจ้งเกิดจากการเล่น เอ็ม วี เพลง ทางสุดท้ายของเจสันยาง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อีกด้วย หลังจากหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงกว่า สิบ ปี เพื่อมีชีวิตครอบครัว และนี่คือภาพปัจจุบันของเขาในวัย สี่สิบเอ็ด ปี กับบทบาทคุณพ่อลูกสามที่เกิดกับภรรยาเก่าสองคน จากครอบครัวที่เคยอยู่พร้อมหน้าปัจจุบันพังไม่เป็นท่า เหลือตัวคนเดียว ไม่ได้เจอลูก ไม่ได้ทำหน้าที่พ่อ ทำได้เพียงแค่ติดตามชีวิตลูกผ่านโซเชียล ที่น่าเศร้าไปกว่านั้นคือ แม่จากไปโดยไม่ทันได้ล่ำลา ไม่มีคนบอกกล่าว กว่าจะรู้ข่าวอีกที ก็ทำได้เพียงแค่กอดเถ้ากระดูกของคุณแม่ เป็นคำบอกลา ปัจจุบันชีวิตพลิกผันกลายเป็นพ่อค้าตลาดนัด หยิบจับของมือสองมาขายเพื่อแลกเงินประทังชีวิต เงินทองทรัพย์สินที่เคยมี ตอนนี้หมดตัว ไม่มีแม้แต่บ้าน บางครั้งต้องอาศัยอาบน้ำตามปั๊ม เปลี่ยนข้างถนนเป็นที่นอน ที่พีคสุดๆ คือต้องรักษาอาการไบโพล่าร์มานานนับสิบกว่าปี